สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะครับ นี่คือรายการนี่แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาผมวารินทร์สัจเดวรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ รายการของเรานำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกันสัปดาห์ละครั้งนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของโรคข้ออักเสบ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นคนก็จะคิดว่าโรคนี้จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุความจริงแล้วเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับ โรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัย แต่วันนี้ที่เรานำมาเสนอนะครับ อาจจะยิ่งน่าตกใจขึ้นไปอีกนะครับ ว่าโรคนี้สามารถเกิดขึ้นกับเด็กได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และผู้ที่เชี่ยวชาญด้านโรคข้ออักเสบในเด็กในประเทศไทยนั้นก็มีอยู่ไม่เกิน 5 ท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก หนึ่งในไม่กี่ท่านนั้นนะครับ มาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องโรคข้ออักเสบในเด็กนะครับ ท่านคือแพทย์หญิงโสมรัตน์วิไลยุกจากหน่วยโรคภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันและโรคข้อภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเธออยู่ในรายการกับเราแล้วครับ ไปต้อนรับคุณหมอพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณวาริน
ครับ ตกลงแล้วมีกี่ท่านในประเทศไทย
ค่ะ
คุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องข้ออักเสบในเด็ก
ปัจจุบันมี4ท่านนะคะ
ครับผม
คือน้อยมากค่ะถ้าเทียบกับประชากรทั้งประเทศ นั่นคือปัญหาอย่างหนึ่งที่เราขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางด้านนี้อยู่อะค่ะ
ทำไมถึงน้อยอะฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่เพิ่งเกิดมาไม่นานถ้าจริงๆทั้งโลกเลยหรือว่าทั้งที่เมืองนอกเองก็เกิดมาไม่ถึง100
ครับ
ปีอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่ที่เพิ่งเกิด มันก็เลยอาจจะยังมีคนรู้จักน้อยแล้วก็ยังเรียนน้อยอยู่
หมายถึงข้ออักเสบหรือว่าข้ออักเสบในเด็ก
จริงๆคือโรคกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม rheumatic disease นะคะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกภูมิต้านทานทำลายตัวเองเป็นศาสตร์ใหญ่ๆซึ่งข้ออักเสบเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคพวกนี้นะคะ
อือฮึ อือฮึ อืมครับเพราะว่าเรามีคำว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ทั้งหมดทั้งปวงนี่คือโรคเดียวกันป่ะฮะ
จริงๆแล้วคำว่าโรคข้อมันกว้างมากค่ะมันมีทั้งข้ออักเสบแล้วข้ออาจจะมีข้อเสื่อมหรือว่าข้อหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นั่นก็คือเป็นความกว้างๆส่วนคำว่าข้ออักเสบจริงๆก็มีหลายสาเหตุเหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนข้อรูมาตอยด์หรือโรครูมาตอยด์เนี่ยส่วนมากก็มักจะได้ยินในผู้ใหญ่มากกว่า
อืมครับ
แต่ในเด็กเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าข้ออักเสบไม่ทราบสาเหตุในเด็ก
อืม
ซึ่งมันจะล้อคล้ายๆกับโรครูมาตอยด์ในผู้ใหญ่แต่ก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะ
ครับ ครับครับก็มีชื่อย่อว่า JIA นะฮะเท่าที่คุณหมอให้ข้อมูลกับเราไว้คือ
ใช่
Juvenile Idiopathic Arthritis
ใช่ค่ะ juvenile นี่แปลว่าเด็กค่ะ
นะครับ อืมใช่
idiopathic ก็คือไม่ทราบสาเหตุ arthritis ก็คือข้ออักเสบ
อื ม อ๋อ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกโรคนี้เนี่ยว่ารูมาตอยด์ในเด็ก แต่จริงๆความเป็นจริงเนี่ยมันต่างกับในผู้ใหญ่
อืม อือฮึ
ก็เลยจริงๆเราก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นข้ออักเสบไม่ทราบสาเหตุในเด็ก
ครับ
หรือว่า juvenile idiopathic arthritis ก็คือย่อเป็น JIA แทน
JIA กันแล้วกันนะฮะเขาไม่เรียก GIA ใช่ไหมฮะเรียก
ใช่ค่ะ
JIA นะฮะ
JIA ค่ะ
JIA นะฮะ ขออนุญาตทำความเข้าใจโรคนี้กันก่อน คุณหมอคือเชี่ยวชาญในเรื่อง JIA โดยตรงเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผมมันต่างกับของผู้ใหญ่ยังไงฮะโรคข้ออักเสบในเด็ก
คือของผู้ใหญ่นี่จะเป็นพวกรูมาตอยด์ใช่ไหมคะเขาก็จะปวดข้อนิ้วมากกว่าแล้วก็ปวดเท่าๆกันทั้งสองข้าง
อ่าฮะ อืม ครับ
ส่วนในเด็กมีอาการคล้ายผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าในเด็กเนี่ยเราจะแบ่งเป็น7ชนิด
อืม อือหือ
1ใน7นั้นเนี่ยจะคล้ายๆรูมาตอยด์ในผู้ใหญ่
อืม
แต่อีก6ชนิดที่เหลือก็จะมีอาการแตกต่างกันไป
อือฮึ เช่น
เช่นอาจจะมีไข้สูง มีผื่น มีปวดข้อ
อืม
ตับม้ามโต
อืม อืม
อันนั้นก็จะเป็น1ชนิด
อือฮึ
ในนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีรูปให้ดูด้วยเป็นรูปผื่นนะคะ
อือฮึ ครับ
หรือว่าบางชนิดก็อาจจะเป็นปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดอะไรอย่างนี้ซึ่ง
อืม
ในเด็กนี่ก็จะอาการหลากหลายมากถ้าเทียบกับรูมาตอยด์ในผู้ใหญ่
อืม อือฮึ
อีกสาเหตุหนึ่งคือถ้ารูมาตอยด์ในผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมี ตรวจพบค่ารูมาตอยด์ที่เป็นบวกในผู้ใหญ่
อืม อือฮึ
ซึ่งในผู้ใหญ่เนี่ยค่าบวกได้ถึง 90%
อือฮึ
แต่ในเด็กเนี่ยบวกแค่ 10% เพราะฉะนั้นจริงๆสาเหตุมันจะไม่เหมือนกันทีเดียวค่ะ
อืม อืม
นั่นคือทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนชื่อ
อือฮึ
คือถ้าไปโทษเรียกว่ารูมาตอยด์ในเด็ก แต่จริงๆค่ารูมาตอยด์ในเด็กเนี่ยตรวจไม่พบ ก็คือไม่ควรจะโทษเขาว่าเป็นอย่างนั้น
อืม อืมครับในเมื่อคุณหมอบอกว่าตัว I คือ idiopathic คือไม่ทราบสาเหตุเนี่ยผมก็เลยไม่กล้าถามเลยว่าแล้วอะไรคือสาเหตุ
ไม่ทราบสาเหตุใช่ สาเหตุจากไหนใช่ไหมคะ
คือของการเป็น
จริง
ข้ออักเสบในเด็กเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วเด็กที่ว่านี่คือเด็กอายุเท่าไหร่ที่เริ่มเป็นกัน
คือจริงๆตั้งแต่ขวบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ
โอ้โห
แต่ล่าสุดนี่หมอเจอนี่6เดือน9เดือนก็เริ่มเป็นละ
แล้วเขาจะรู้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยสิฮะว่าเขาเป็นแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ <laughs> นั่น ใช่ค่ะ
อืม
อันนั้นคือปัญหาละค่ะที่ว่าเราไม่รู้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเด็กพูดไม่ได้
ครับ อืม
เด็กเจ็บก็บอกไม่ได้
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกไม่ได้ สรุปไม่มีใครบอกอะไรใครได้เลย
แล้วอย่างในเคส6 ถึง 9 เดือนคุณหมอรู้ได้ยังไงอะฮะ
คือเด็กก็จะมีไข้สูง แล้วก็จะไม่ยอมเดิน
อืม
แล้วก็เข่าก็อาจจะดูบวมๆ
อืม
ข้อที่เขาเป็นอาจจะดูบวมๆ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แน่ใจ ปัญหาคือยังไม่มีใครทราบอะไร ก็จะถูกส่งต่อไปหลายๆท่าน หลายๆสถานที่
ครับ
กว่าเขาจะมาเจอเราก็อาจจะหลายเดือนผ่านไปหลายเดือนละก็มี
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความยากก็คือความที่เด็กบอกไม่ได้
อืม
แล้วคนที่รู้ด้านนี้ก็ยังน้อยมากนั่นคือทำให้เราวินิจฉัย
ครับ
เด็กไม่ได้รวดเร็วนัก แล้วก็โรคนี้ก็เป็นโรคที่วินิจฉัยยากด้วยคือถ้าเกิดจะวินิจฉัยได้ต้องตัดโรคอื่นทิ้ง
อืม อือฮึ
สาเหตุอื่นทิ้งไปให้หมด
โอ้โห
เช่นติดเชื้อโรคมะเร็งหรืออะไรพวกนี้ทิ้งให้หมดก่อนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ใช้วิธีสังเกตเอาว่าลูกเดินไม่เดิน ตรวจร่างกายเจอข้ออักเสบไหม อาการทั้งหมดเข้าได้กับโรคนี้ไหม เราถึงจะวินิจฉัยได้
กับคุณหมอที่มีกันอยู่แค่4 คนเป็นกันเยอะไหมฮะ
ก็เป็นกันเยอะไหม เมื่อก่อนเขาคิดว่าเป็นน้อยนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นน้อย แต่คนวินิจฉัยน้อยมากกว่า
คือคนไม่รู้ว่าเป็น
ใช่ คือจริงๆ ถ้าที่เมืองนอกเขาเคยเก็บข้อมูลเนี่ย2ใน20ประชากรประมาณแสนเนี่ยเจอ2ใน20ราย
อือหือ
แต่ในเมืองไทยเนื่องจากว่า เรายังมีกันน้อย แล้วก็เรากำลังเก็บข้อมูลกันอยู่ แต่ข้อมูลก็ยังกำลังเก็บอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันวินิจฉัยล่าช้าหรือวินิจฉัยไม่ได้ด้วยเยอะส่วนหนึ่งด้วย เพราะนั้นเนี่ยอุบัติการณ์ที่แท้จริงเนี่ยเรายังไม่มีตัวเลขกลมๆคือต้องติดตามต่อไปแต่ปัจจุบันที่หมอดูอยู่เนี่ยก็เป็น200คนเกือบ200แล้วค่ะ
อืม อืม ครับครับเท่าที่คุณหมอเก็บข้อมูลอยู่เนี่ยสาเหตุมันน่าจะมาจากอะไรอะครับ
เท่า ใช่ คือเท่าที่เก็บเนี่ยเกือบ200แต่ว่าคนเริ่มแบบอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ส่วนสาเหตุจริงๆเขาเชื่อว่าอาจจะมีสารพันธุกรรมบางอย่างที่ผิดปกติแต่เราก็ยังไม่เจอว่าตัวนั้นคือตัวไหนแน่ๆแล้วก็อาจจะมีภาวะติดเชื้อหรือมีสิ่งกระตุ้นมากระตุ้นพอดีรวมกับภาวะพันธุกรรมที่ผิดปกติทำให้ภูมิต้านทานเขาเนี่ย
อืม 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 อืม
ทำงานมากผิดปกติ
อืม
อย่างภูมิต้านทานนะคะคุณวาริน
อือฮึ ครับ
ปกติถ้าเชื้อโรคเข้ามาภูมิต้านทานจะเป็นตัวกำจัดเชื้อโรคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอกำจัดเสร็จตัวมันก็จะหยุดทำงานเหมือนกับพอแล้วทำเสร็จแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าโรคพวกนี้เนี่ยมันไม่หยุดทำงานมันยังคงทำงานต่อ
อือฮึ
แล้วมันก็แทนที่มันจะทำงานได้ดีมันทำงานผิดปกติ มาทำร้ายอวัยวะเราเองซึ่งก็คือข้อเพราะ
อืม อืม และกับเด็กเนี่ยนะฮะซึ่งอวัยวะก็ยังไม่ได้โตเต็มที่อยู่แล้วอืม
ใช่ ใช่ค่ะเพราะนั้นข้อก็เลยอักเสบ ส่วนในเด็กที่เป็นเนี่ยถ้าเป็นเขาก็อาจจะตัวเล็กกว่าปกติคือไม่โต
อืม อืม
หรือข้อพิการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดรักษาช้า
ครับ ครับ
ก็มีเหมือนกัน
ช้านี่คือยังไงฮะกว่าจะมาถึงหมอซึ่งมีอยู่4คนแล้วก็วินิจฉัยกันไม่ถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยมันเสี่ยงหรือว่ามันอันตรายแค่ไหนฮะโรคนี้
ใช่ คือมัน
ถึงขั้นเสียชีวิตไหมฮะ
มีค่ะเสียชีวิตได้ค่ะคือ1ใน7ชนิดเนี่ยเป็นชนิดที่รุนแรงที่สุดแล้วสามารถเสียชีวิตได้ถ้าวินิจฉัยช้า
โอ้
ส่วนชนิดอื่นๆเนี่ยถ้าวินิจฉัยช้าก็ประมาณพิการ
อือหือ
แล้วก็ข้อติดเดินได้ไม่สะดวกทำงานไม่ได้
อืม อืม
มีเด็กบางคนข้อติดคอติดก้มไม่ได้ก็มี
อืม
หรือว่ามือติดทำงานอะไรไม่ได้เลยก็
อืม
มีค่ะ
อืมครับตอนนี้ในเบื้องต้นในแง่ของการวินิจฉัยเนี่ยคุณหมอประสานกับโรงพยาบาลอื่นอะไรยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้เราพยายามกระจายความรู้ให้มากที่สุดสู่สังคมแล้วก็สู่คุณหมอทั่วๆไปนะคะเพราะต้องยอมรับจริงๆว่ามันยากแล้วก็มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับประเทศเราทีนี้เนี่ยก็พยายามที่ทุกคนก็พยายามจะสอน
อือฮึ
คุณหมอทั่วๆไปปัจจุบันเนี่ยถ้าใครมีคนไข้ที่สงสัย
อืม
เขาก็จะติดต่อเราโดยตรงหรือไม่ก็ส่งตัวคนไข้มาหรือไม่ก็โทรศัพท์มาอีเมลมาก็มีค่ะ
อือฮึ อืม อืม
ปรึกษาแล้วก็ส่งมาให้ดูบ้างหรือว่าเราแนะนำไปบ้าง
ครับครับในบรรดา7ชนิดนี้เราพบชนิดไหนมากที่สุดนะฮะในเด็กไทย
ก็มี ชนิดที่พบมากที่สุด ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
ที่เก็บข้อมูลที่โรงพยาบาลเนี่ยมีชื่อเรียกว่า Systemic Onset JIA นะคะแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นอุบัติการณ์ทั้งประเทศไหมยังบอกไม่ได้
อือฮึอือฮึ อืมก็ยังน้อยนะฮะแค่ 200กว่าตัวอย่าง
เพราะว่า ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆ Systemic Onset เนี่ยที่เราพบเยอะเพราะว่าเราเป็น referral center คือรามาธิบดีเป็นโรงพยาบาลที่รับต่อมาจากต่างจังหวัด
อืม
เพราะฉะนั้นเคสที่มาด้วย Systemic Onset เนี่ยเด็กจะมีไข้สูงไม่ทราบสาเหตุ
อืม
ข้อบวมแล้วก็ผื่นขึ้น
อืม
แล้วก็เนื่องจากไข้สูงเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนจะแบบวิตกมากว่าติดเชื้ออะไรไหมแต่ก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นในที่สุดเด็กพวกนั้นเนี่ยจะต้องส่งมาในโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ
อืม อืม
เราก็เลยรับเคสพวกนี้เยอะแต่จริงๆมันจะมีอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม อือฮึ
oligoarticular JA คือข้ออักเสบที่น้อย
อืม อืม
อาจจะเป็นแค่ข้อเดียว
อืม
ซึ่งเด็กพวกนั้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอีกเยอะแล้วไม่มีใครคนวินิจฉัยก็มีค่ะ
อืมเราจะมีมาตรการแบบ proactive หรือว่าการที่เราเป็นฝ่ายไปหา โรคเหล่านี้เองหรือไปหาแหล่งที่เด็กเป็นเองเนี่ยยังไงบ้างไหมครับนอกจากจะรอให้เขาส่งมาที่โรงพยาบาล
คือคิดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคิดว่านั่นมันเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญ
ฮะ ครับ
ทุกวันนี้ก็เลยพยายามที่อย่างที่บอกพยายามจะกระจายความรู้ให้มากที่สุดเพราะว่ายากมากที่เราจะลงไปในทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจัดประชุมทีเนี่ยคุณหมอเด็กที่มาประชุมเนี่ยมีประมาณ200คน
ครับ อืม อือฮึ
เราพยายามจัดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าตั้งแต่ กลับมาได้2ปีนะคะจัดประชุมมีคุณหมอเด็กรู้เรื่องโรคนี้เพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเคสที่ถูกส่งมามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แสดงว่าคุณหมอเริ่มวินิจฉัยได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งหมอว่าก็เริ่มเห็นแล้วค่ะ
อืมครับเรากำลังสนทนาอยู่กับแพทย์หญิงโสมรัตน์วิไลยุกนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคข้ออักเสบในเด็กนะครับในเมื่อมีความยากและมีความท้าทายในการที่จะตรวจวินิจฉัยว่าพบว่าเป็นโรคข้ออักเสบในเด็กเมื่อพบแล้วเนี่ยมีวิธีการในการรักษาอย่างไรกันบ้างกับโรคซึ่งมีถึง7ชนิดนะครับในบรรดาโรคข้ออักเสบในเด็กเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังวิธีการรักษาและการรับมือกับโรคข้ออักเสบในเด็กกันต่อครับ